สวัสดีครับงานช้างสุรินทร์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ครับวันแสดงจริงนะครับ เป็นวันแรกนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันแสดงจริงนะครับ วันนี้เป็นวันแสดงของช้างแล้วนะครับ เป็นวันแรกนะครับ แสดง2 วันนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ช้างของเราก็มารอเต็มเลยนะครับ ครับ รอแสดงนะครับรอแสดง ครับรอนะครับรอแสดงนะครับรอเข้าฉากนะครับ
วงโยธวาทิตจากโรงเรียน
ช้างเล็กครับ
วีระโยธินวงนี้นะคะ
ตอนนี้ช้างก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มแสดงแล้วนะครับ
จะเป็น วงที่
ตอนนี้ก็มีการเป่าแสดงเกลียวแล้วเริ่มแสดงแล้วนะครับ
เป็นความหวังของเราชาวสุรินทร์ด้วยนะคะเพราะว่ากำลังฟอร์มทีมเพื่อเข้าแข่งขันในระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์บุญโต
เริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มเข้าสนาม
ผู้อำนวยการโรงเรียนวีระโยธินค่ะ
This marching band was prepared to the competition of the world,
ช้างก็เริ่ม
led by Mr. Somsak Pinto,
แสดงแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เริ่มแสดงแล้วนะครับ
Director of the school.
ช้างที่อยู่ข้างนอกรอเข้าฉากนะครับ
และณบัดนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อเมืองสุรินทร์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล
เข้าฉาก
และคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะที่ได้นั่งช้างเข้าสู่บริเวณสนามแสดงช้างแห่งนี้ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยท่าน
รอเข้าฉากนะครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พลตรีสาธิตเกิดโชค ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุล ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์
รอนะครับรอนะครับ
นายจิตศักรินทร์คงเสน ท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นายปิติชัยเกตวงศ์
And also I would like to welcome from the Thai side
เข้า ฉากนะครับตอนนี้ครับ
for the First Excellency Surin Provincial Governor Excellency Suwapong Sitipatibun.
นี้ช้างก็เริ่มเข้าไปในสนามแล้วนะครับ
The second one, the second with Army Council Major General Sathit Kotko, Superintendent of Surin Provincial Police Office, Police General Chanchai Pongpitun, Surin Provincial Permanent Secretary, Excellency Sakarin Singh Sen, and also Surin Local Office, Excellency Kittichai Ketwong.
และแน่นอนนะคะ สำหรับผู้นั่งช้างทางฝั่งบ้านที่นำคณะผู้แสดงคณะช้างเข้าสู่สนามขณะนี้ค่ะนายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางธัญพร มุกเจริญพร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับช้าง มาแล้วครับ
นางสมฤดีเป้พงศิริรัตน์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ครับช้างเขาเริ่มสนามแล้วครับ
นายเกติคุณกรีธาพล
ช้างแม่ลูกอ่อนนะครับเข้าไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ครับ
จากโครงการโคชนาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์
นี้นะครับ
นายธีรพันธ์เทียนมีผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคารและนางสาวภูลผล สุจินพรรมผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาหนองตาดอำเภอท่าตูม
And also I'd like to welcome for the certified headed by Excellency Sirisak Ruangpatana, Excellency Somredi Pong Sirirat, Excellency Kiratikun Kripapon, Excellency Jirapan Tianmi, and His Excellency Kun Pon Sutinapram.
ช้างครับเยอะแยะเลยนะครับ ครับดูนะครับช้างนะครับให้ดู
และณบัดนี้ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
At this moment, I would like to call upon Chairman delivers our welcome speech on behalf of Surin people.
เรียนท่านผู้มีเกียรติ และนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่าน ผมนายสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูล ในนามตัวแทนของประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน สู่เมืองช้างด้วยความยินดียิ่ง จังหวัดสุรินทร์ถือเป็นจังหวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์เรียกตนเองว่ากุยหรือกวย นามเชียงปุ่มกับพวก ซึ่งมีความชำนาญในการจับช้าง ได้ใช้ภูมิปัญญาวิชาคชศาสตร์จับช้างเผือกแบกโรงจากกรุงศรีอยุธยา นำน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายทูลสมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์จนได้รับการโปรดเกล้าเป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง ปกครองเมืองสุรินทร์และชื่อเมืองสุรินทร์ก็ได้เรียกตามนามของเจ้าเมืองดังกล่าว ช้างเป็นสัตว์ที่เป็นมงคลเฉลียวฉลาดอดทน กล้าหาญและเป็นสัตว์ที่มีคุณูปการต่อประเทศไทยอย่างอเนกอนันต์ ในการทำศึกสงครามเคียงคู่กับทหารกล้าในอดีต จนกระทั่งคณะรัฐมนตรีมีมติให้ช้างไทย เป็นสัตว์ประจำชาติไทย และในปีพุทธศักราช 2505 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้การจัดงานแสดงช้างสุรินทร์เป็นงานประจำปีของชาติ จังหวัดสุรินทร์จึงได้จัดงานแสดง
The ladies of
คิว
Elephant. We wish you to be happy and also respect and also invite you to join us again.
นะครับต่อไปนะครับผมเก็บของครับวาลินวาลินอยู่ไหนเนาะยกมือเลยครับผมครับวาลินนะครับ
ครับนะครับสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับ นี่มาแล้วนะครับกับความสามารถของน้องช้างหมุนห่วง
ราชันครับราชัน น้องราชันอยู่ตรงไหนเนาะ
ฮูลาฮูปนะครับเสียงปรบมือให้กับบรรดานักกีฬาหมุนห่วงด้วยนะครับท่านผู้ชม
ลูกพี่นึง มาน่ะ
จะสังเกตได้ว่าช้างน้อยที
สแป๊บราชันราชันไหน โอเคค่รับ
กำลังเดินลงสู่สนามนะคะมี ห่วงฮูลาฮูปอยู่ที่งวงนะคะแต่ละเชือกนี่งวงจะเรียวงามมากๆเลย
And also this one is hula hoop dance. Normally we use the wrist, but elephant will use the trunk for playing hula hoop.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับช้างน้อยฮูลาฮูปของเราด้วยนะคะ
Once again, we would like all of you to welcome hula hoop dancing.
ทองคำสองแท่งครับประจำที่เลยนะครับ สองแท่งมาออกประตูนี้ครับผมทองคำจะจำที่เลยการที่เมทองแท่งทองคำ
ในระหว่างที่รอให้น้องช้างน้อยฮูลาฮูปนะคะเข้าสู่ตำแหน่งในการที่จะโชว์ความ
สองแท่งมารอเลยครับสองแท่ง
สวยงามนะคะแล้วก็ลีลาการควงฮูลาฮูป
สองแท่งมารอตรงนี้เลยนะครับผมราชันครับ
ด้านหน้าสองเชือกแสนคำและอรไทยก็กำลังวาดภาพสวยๆให้ทุกท่านได้ชมอยู่นะคะความสามารถของช้างสุรินทร์มีความหลากหลายมากๆและก็เป็นที่อัศจรรย์เป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะดูเหมือนว่าในตอนนี้นะคะน้องแสนคูณจะวาดเสร็จแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องแสนคูณด้วยนะคะ
วาลิน
Everyone, now the drawing pictures finished. Could you please give a big hand to them?
ขออภัยนะคะฝีมือน้องแสนคำนะคะ แล้วก็น้องอรไทยก็กำลังบรรจงจรดปลายพู่กันนะคะแล้วก็ วาดอยู่ในขณะนี้นะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยภาพของน้องช้างทั้งสองเชือกที่ได้วาดนั้นนะคะเราเริ่มประมูลอยู่ที่500 บาทค่ะถ้าใดสนใจติดต่อประมูลได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ
So who would like to have an auction?
ตอนนี้นะครับวาด รูปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น หน้าที่ของช้าง
We start from 500 baht.
โฮลาฮูปนะครับ
These are the identity of drawing pictures from the elephant.
คิวต่อ ไปนะครับเก็บของนะครับ ผมเก็บของ นะครับ มีน้อง ทองคำทองแท่งนะครับราชันวาลินนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
นะครับตอนนี
จะได้เข้า
้นักแสดงนะครับฮูลาฮูปนะครับก็กำลังวาดลวดลายนะครับ
คิวเนาะนะครับ เพราะว่านะครับสนามก็กระชับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับน้องทองคำทองแท่งพร้อมนะครับวาลินนะครับราชันก็มีพร้อมนะครับสี่เชือก
กับการหมุนห่วงฮูลาฮูปนะครับแล้วก็มี ท่าทางนะครับในการหมุนไม่ว่าจะเป็นการยกสองขาหน้านะครับ
แล้วก็นะครับต่อจากเก็บของนะครับก็จะเป็นความแข่งวิ่งผลัดนะครับสี่ตัวร้อยนะครับมีน้องดาว
นั่งหมุนห่วงก็ได้นะครับ ดูนะครับเงาะป่าครับตอนนี้ขาหน้ายองๆแล้วก็หมุนห่วงนะครับ
น้ำฝนนะครับรัชตะบอกร้อยนะครับพีพีนะครับ
ลีลานี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะน่ารักน่าชังจริงๆสำหรับช้างสุรินทร์ของเรานะคะ
น้องดาวน้ำฝนรัชตะบอกร้อยนะครับผม
ก็นะครับมาเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ
ชื่อของช้างของผมส่งให้ด้วยนะคะ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับทีมบีนะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
แสนคำแสนคูณเลิศรักนำโชคนะครับเลิศรักนำโชคอยู่ไหนเนาะ
ถ้าอยากจะชมช้างแบบนี้แบบ ใกล้ๆก็ต้องไปที่ศูนย์โคชศึกษาโครงการโลกของ
เลิศรักนำโชคครับอยู่แถวนี้ไหมนะครับเลิศรักเห็นแล้วครับนำโชคแล้วครับผมโอเคนำโชคครับผมเห็นเรียบร้อยนะครับ
ค่ะซึ่งจะมีการแสดงทุกวันนะคะสองรอบนะคะ เราสามารถที่จะเที่ยวชมแล้วก็ดูความสามารถของน้องช้างได้นะคะ มาสุรินทร์เที่ยวได้ทุกวันค่ะไปที่ศูนย์โคชศึกษาโครงการ Elephant World นะคะ
ครับตอนนี้นะครับผลงานทั้งสองผลงานเสร็จแล้วนะครับมีผู้ประมูลหรือเปล่านะ500 บาทราคาเริ่มต้นครับ
ค่ะเริ่มต้นที่ 500 บาทค่ะ
ครับผมมีหรือยัง โอ้ทางนี้ครับที่อยู่บนอัฒจันทร์เลยเย้
นี่ไหมคะ
มีแล้วนะครับ 500 บาท คุณพี่ ทางนู้นมองไม่เห็น
ค่ะด้านบนอัฒจันทร์ฝั่งนี้นะคะประมูลที่เท่าไหร่คะบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวพิธีกรแจ้งให้ค่ะ
นะครับก็ ทางไหนบ้างเอ่ยเอาใจเย็นๆ
ให้เท่าไหร่คะ เริ่มที่500 บาทถ้าใดให้มากกว่า500 บาทคะ ค่ะข้างบนอัฒจันทร์นะคะฝั่งทางด้านทิศใต้นะคะทางนี้ค่ะทางฝั่งพิธีกรนะคะค่ะ เท่าไหร่คะ
1,000 บาท 1,000 บาท
1,000 บาทใช่ไหมคะ
1,000 บาท
ท่านใดให้มากกว่า 1,000 บาทคะตอนนี้ 1,000 บาทค่ะ 1,500 บาทขึ้นมาแล้วค่ะท่านใดมากกว่า
2,000
1,500 บาทคะ 2,000 แล้วนะคะ
2,000
2,000 แล้ว ท่านใดมากกว่า 2,000 คะเทครับไปเลย
นี้ 2,500
2,500 บาทค่ะ ค่ะท่านใดได้มากกว่าคะ
2,500
ตอนนี้ภาพอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ 3,000 แล้วนะคะ
3,000 โอ้โห
ค่ะภาพของเรามีสองภาพนะคะท่านสนใจภาพไหนคะ เป็นภาพของน้องแสนคำเป็นดอกไม้สีแดงภาพของน้องอรไทยเป็นต้นไม้ สวยงามมากๆเลยนะคะ
3,000
3,000 แล้ว
3,000แล้วนะครับ 3,000นะ
3,000 นะคะ
4,000แล้ว4,000แล้วครับ
4,000 แล้วค่ะจากพระพิธีด้านหน้านะคะฝั่งท่านประธานบอกว่าขอเป็น 4,000 มีอีกไหมคะ
4,001 4,000ที่สอง แล้วก็4,000ครั้งที่สามครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะได้รับภาพจากน้องช้างไปค่ะ
Thank you very much.
เป็นภาพไหนคะหรือได้สองภาพเลย
ท่านกติกาเจริญพันธ์นะครับ
ได้สองภาพเลยใช่ไหมคะ
ท่านสส
อ๋อรับสองภาพเลย ผู้ที่ประมูลนะคะท่านอดีตสสกนิกาเจริญพันธ์นะคะท่านลงรับข้างล่างเลยดีไหมคะ
อีกครับ